กินข้าวนำแม่หมูจ้าพี่น้องจ้า อ่าพามาเบิ่งกับข้าวเนาะ พามาเบิ่งกับข้าวมื้อนี้ส้มตำจ้า ส้มตำ ขนมจีนขอบคุณนะพี่น้องกินกับส้มตำ ปลาทูทอด อันนี้ข้อหมูย่างจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวหมูย่างมาจ้ามากินนำกันเนาะ ข้าวเหนียวก็มีพี่น้องข้าวเหนียวปั้นกินเด้อ กินข้าวจ้า เครื่องผักแม่หมูพี่น้องจ้า เต็มถาดเต็มจานเลยนี่ ทั้งเงินนั่น เอียงก็ล่ะ ถั่วพูพี่น้อง ถั่วพูผักกาดผักกาดหิน ผักชีต้นหอมเนาะ ผักกาดขาวมาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า กินส้มตำพี่น้อง ส้มตำส้มตำ กินมือได้พี่น้องจ้ะแซ่บๆเนาะ ลุยมือเลย ปลาทู แซ่บบ่เท่า ฮะ
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อย ซื้อมาพี่น้อง ซื้อตลาด ส้มตำเขาจะกินมือพี่น้อง ต้องแซ่บ ได้รสชาติ รสชาติบ้านเฮารสชาติบ้าน บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ กินมือเลย ข้าวเหนียวปั้นกิน แซ่บๆ อันนี้ข้าวหมูย่าง ข้าวหมูย่างพี่น้อง น้ำจิ้ม ขายดีดีร้านนี้ หัวหมูข้อหมูนะพี่น้องมาย่าง จัดจัด ต้องผัก จังมือสกินเบิดพี่น้องผักนะ ซื้อมาแบบเต็มที่เลย สงสัยจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์พี่น้อง กินมาหมดก็สิเน่าก่อนนะ <laughs> ผักซี่ ต้นหอมก็สิไว้ทอดไข่ ซื้อไว้จะไข่เอ็นใส่ไข่เจียว ต้นหอมเนาะ เราสิมาเฮ็ดเมนูอันนั้น ซุปอัน ซุปหน่อไม้พี่น้องที่ว่านั่นเขาจะเอามาให้ไหมของของอันของฝากจากคนข้างบ้าน ลืมซื้อน้ำยานาง ซื้อผักมาไว้แล้วมันลืมซื้อยานางพี่น้องจ้ะ ก็เลยได้ซื้ออันนี้นะสำเร็จรูปมากินใหม่เนี่ย แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ ข้าวหมูมันห่อนเนาะ อันนี้ตลาดใช่ไหมร้านตลาดใช่ไหม บักนาว มาเด้อพี่น้องซอยมือเลย แซ่บๆเด้อค่ะเนาะ สองคนตายาย ยายหมูกับตานึก ตานึกบ่กินส้มตำนะพี่น้อง นี่แต่แม่หมูกินผู้เดียว อาหารเพิ่น อาหารเพิ่นคือข้าวหมู ปลาทู ข้าวเหนียว อันนี้อาหารแม่หมู ของมักพี่น้องตำบักหุ่ง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อันนี้ซื้อร้านเด็กหนุ่มนะพ่อง
อืม
ซื้อร้านเด็กหนุ่มปะ
อืม
หรือร้านลุง
เด็กหนุ่ม
ร้านลุงอันอัน รถเข็นนะนะ ผักถั่วพูพี่น้อง กรอบๆ ใหม่ๆสดๆ อันนี้เนื้อมันฟัง
อืมอืม
เอาอิ่มแล้วบ่ ข้าวเหนียวสองห่อเลย
อืม
บ้ายพอ ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวเหนียวสองห่อ บางอ่ะเบิดสองห่อ อืม ข้าวปุ้นกันเหนียวเหนียว ร้านเก่าว่าฟัง
ร้านทางตลาด
ร้านที่เราซื้ออันที่พี่ซื้อมาตอนนั้นอะ
อืม
เล็กๆกันนะ
อืม
เหนียวขนาด จนเหนียวพี่น้อง
มันเป็นขนมจีนสดไง ขนมจีนแบบสดๆที่เขานั่น
ที่เขาเจ้าบีบผสมเลยนะ
อืม
สำหรับนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะเด้อ